ฟอร์จูเนอร์คนแม่
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ไม่พ้นว่ะโต้
ไม่พ้นใช่ไหมพี่
ไม่พ้นไม่พ้น
รถไทยอ่ะฟอร์จูเนอร์
ต้องลงไปตามนะ ต้องมาเรียกเข้ามาทำดู ไม่พ้นเต็มตีนเลยเนี่ย
สองเก้าสองห้าเก้าแปดเนี่ย ถูกไปเขาก็เสียปีกว่า มาแล้ว มาแล้วใช่ใช่ฟอร์จูเนอร์เนี่ย มาแล้วมาแล้ว แล้ว เราดูเดดี้แม็กพ้นไหมน่ะ
ดีแม็กก็ไม่น่าพ้น ดีแม็กก็ไม่พ้นนะเนี่ย
ไม่พี่มาเร็วๆมันเอาไม่อยู่ก็เบียดดีอ่ะ ใช่ มันมันหลายอย่างนะครับฝั่งนี้
ต้องค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยโต้
เห็นไหมทั้งขาไปไหมขาไปไม่เบรกมอไซค์ก็เละอ่ะ ขากลับนี่ก็มาเจอรถนี่
ต้องลองลองเคลื่อนไปนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเทียบให้
ไม่รอดว่ะ รอดไหม
อ่าพี่รอดเนี่ยพี่อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่อยากให้รถเขาจะนั่นเปล่า
ไม่น่ารอดว่ะ มันเฉียดเลยอ่ะ
รอให้เขามาขยับนะ รอรอคันก่อน ไม่มีใครคันหน้ามันอาจจะรอดแต่คันหลังอาจจะไม่รอดไง รถนี่หกแปดหกหกเจ็ดศูนย์ ไม่หรอกพี่รอดคือมันจะมองแค่คันหน้าคันเดียวไม่ได้ไง
อืม ต้องมองท้ายด้วย
ไอ้คันนั้นหลบคันนี้ไม่พ้นอยู่ขยับไปใกล้ๆเฉย อ้าว ไปพี่เอาออก
ขยับก่อนก็ได้เออไม่ต้องมาแรงหรอก
อย่าคิดว่าแค่คันหน้ามันพ้นไงเยอะแยะไปคันหน้าพ้นคันหลังก็เรียบร้อย
ได้ มันก็รู้ว่าช่องว่างแล้วมันก็ไปนั่งจอดให้มันเรียบร้อย เนี่ยจดหมายเลขทะเบียนแล้วออกตัวเลขคิดค่าเสียหายรถจอดเนี่ยได้เลยเนี่ย
ไอ้ไอ้ที่เหลือไม่มีคันไหนโดนแล้วแหละมีแค่สองคันเมื่อกี้แหละ ถ้าไม่เบรกก็จะชิ่งหนึ่งสองนะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์รถไฟวันนั้นให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ ขบวนสี่สามแปดหก
ครับ
ออกจากสถานีแม่กลองในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
ก็จะมุ่งสู่สถานีบ้านแหลม
ครับ
ก็ทีนี้พอมาถึงวัดช่องลมซึ่งปกติก็จะมีตลาดนัดในวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็ พอมีคนมาใช้บริการจำนวนมาก ก็เกิดการจอดรถ จอดรถแล้วทีนี้ว่าก็คิดว่าพ้นมองมองส่วนหัวว่าพ้นแต่พอขอรอด้วยประสบการณ์รู้หัวอาจจะพ้นแต่ว่าหางทางท้ายท้ายขบวนมองแล้วว่าไม่พ้นก็เลยชะลอรถ
ครับ
หยุดรถแล้วก็ส่งสัญญาณ เอ่อหวูด ให้ให้เจ้าของรถเอ่อรู้ตัวแล้วก็มาขยับรถ
นานไหมฮะรอ
ก็ ใช้เวลา สองสาม นาทีฮะแต่ว่า ก็ทำให้รถไฟเสียเวลาฮะนิดนึง
แล้วเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยไหม
เหตุปกติก็มีบ้างฮะแต่ว่าก็ เอ่อก็จะหยุดชะลอชะลอให้ ให้เจ้าของรถเขาก็เอ่อเคลื่อนรถออกไป
ครับและทางเราคืออยากจะแนะนำให้ทาง ทาง
ก็อยากจะให้ทางเอ่อผู้ดูแลตลาดนัดและผู้เกี่ยวข้องนะฮะเอ่อช่วยติดป้ายนะฮะแจ้งแจ้งเอ่อให้จอดรถห่างจากทางรถไฟนะฮะหรือว่าเอ่อเอารั้วมากั้นหรือว่ามีการแจ้งเตือนหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ใช้บริการเอ่อจอดรถให้ห่างจากทางรถไฟฮะ
ห่างประมาณกี่เมตรถึงจะพ้น
เอ่อ ก็ ต้องคือจริงๆแล้วไม่ควรจอดข้างทางรถไฟเลยฮะ
ครับผม
ฮะควรหาที่จอดที่อื่นที่ ที่ที่ไม่ได้อยู่ติดใกล้รางรถไฟเลยฮะ
ครับ